ผมเอาอันใหม่มาให้เปลี่ยน ยังไม่นอนอีกเหรอ
กำลังค่ะ
พอผมมาก็จะรีบขึ้นไปนอนเลยนะ
ฉันก็ง่วงแล้วเหมือนกัน
โดนแม่กดดันเรื่องทำกิฟอีกแล้วใช่ไหม
คุณรู้
ผมเก่ง ผมมองคุณผมก็รู้เลยนะ
คุณรู้ได้ไง
ผมอ่านใจได้ไง พี่ทัศน์เขาไลน์มาบ่นให้ฟังนะ คุณโอเคนะ
ค่ะ มันเป็นหน้าที่และข้อตกลงที่ฉันต้องทำอยู่แล้ว จะวันนี้ หรือพรุ่งนี้ ยังไงฉันก็ต้องทำ
งั้น ผมก็อวยพรขอให้คุณทำกิฟติดไว้แล้วกันนะ คุณจะได้ไม่โดนกดดันอะไรแบบนี้
ค่ะ แล้ว คุณกับคุณมาริสาโอเคไหมคะ อุตส่าห์พาเขามาทั้งที ต้องมาเจอเรื่องอะไรก็ไม่รู้
มาริสาเขาโอเค เขายังฝากผมมาบอกเลยนะเขาเป็นห่วงคุณ
เขาน่ารักดีนะคะ ไม่แปลกที่ เมื่อก่อนคุณจะรักกับเขามาก
เมื่อก่อนกับเดี๋ยวนี้มันไม่เหมือนกันนะ เดี๋ยว ผมเอาอันใหม่มาให้เปลี่ยน
ไม่เป็นไรค่ะ พี่ทัศน์ช่วยเปลี่ยนให้ฉันแล้ว
บอกตัวเองให้ลืมให้ลืมไม่ลืมให้ลืมครั้งที่ร้อยที่บอกหัวใจ มันก็ยังไม่ฟังว่าควรทำไง เหมือนว่าใจมันทำเป็นไม่ได้ยินทุก ที พยายามลืมเท่าไรอยากลืมเท่าไรยิ่งคิดถึงเธออย่างนี้ ครั้งที่เท่าไร ก็ต้องพ่ายแพ้หัวใจอยู่ดี อยากลืมฉันก็
อาจมีสักวันที่เราเดินท่องเวลา วันที่เข็มนาฬิกาของฉัน
IQIYI。